สบายดีท่านผู้ชมเนาะตอนนี้คือว่าเฮามีเมนูเด็ดเมนูหนึ่งเฮาสิมาแนะนำให้ทุกคนเบิ่งว่าเมือน,นี้เมนูเด็ดของเฮาคือว่ามีตับบักหุ่งแล้วก็ผักหลวงเนาะแล้วลก็บักเขือนนะอนกระเหนียวอันนี้ละ่ะเม,มนูเด็ดของเฮาเดีด๋ยวเฮาเชิมากินให้ทุกคนเบิ่งว่ารสชาติในมื้อน,นี้มันสิอ,ออกมาในแบบใดนะและกามันสิน่ากินหรือบอ่ไม่บอก นี่คืออาหารเย็นเหมือนกันไหมคันทีบอกง่ายๆเป็นภาษาเล่าก็คืออาหารแกลงที่เฮาเตรียมมาคือว่ามีบลาเขือชาวเหนียวต่างปลากรุงแ,ล,ะะแล,ะะล้วก็บลาพริกข้าวเหนียวไหมคือว่าทุกอย่างนี่เดี๋ยวเฮาเชมากินให้ทุกคนเบิ่งนอกว่าราสชาติมันสิออกมาแบบไหนนะเดี๋ยวทุกคนถ้าเบิ่งนอแล้วก็ไปไปเบิ่งกันเลย าคือว่าเมนูเด็ดของห้องมอนี้คือว่ามีตมั้มประคุณเนาะแล้วก็ผักลวกงราคาเผือก้วก็ข้าวเหนียวเดี๋ยวเฮาสิมากินให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ารสชาติมันสิออกมาเป็นยังไงเมื้อนี้น,น,นะอ่ะไปไว้นั่นอันนี้คือตั้มประคุณเนี่ย เป็เพ็นเลยนี่มันคืออันนี่คือพัก เช่ำถ้าใหญ่ๆเรื่องหัวเนื่แห่านรบ๊วยอะไรคือบังพิษท่านผ้ชมมากินพิษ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 อยู่แล้วนะแล้ววันนี้ ข้าแทนมาถึงสองพ่อลาวดันนี้ค่ะน้อยได้มากราบไหว้หลวงพ่อองแสนขอให้พระพอนั้นจงปลุกปั้กรักษาและขอให้มวทีนสิ่งดีๆเขามาในชีวิตทั้งการงานการคือขุเย้อยทำนไงเรื่องขุนย้อยสาธุ อย่าลืมเ้อทุกคนถ้าเกิดว่าอยากกาอันดับแดกที่พ่อเจ้าต้อเห็ดก็คือว่าเห็ดกินเองแล้วก็ต้มเองแซบ่บสำหรับเมนูเขาเข้าในมือน,นี้คือว่ามีเทะเลแหละแล้คือว่าผักหลวมกมะเขือข้าวเหนียวกาต้มปลาคุ้งเนาะถ้าว่าทุกคนอยากเบิ่งคลิปใหม่ๆหรือว่าอยากเห็น การกินของเฮาคลิปใหม่ๆท่นให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้กินอีหยังงลรอยาก,อย,ากาอย่างเห็นเฮากินหยังในแต่ละมือ้อนะนะเอาเป็นว่าซาบิเนาะแล้วคลิปหน้าเรือว่าตอนหน้าไปเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งถามว่าทุกคนพร้อ